สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ อันนี้มีโช้ค Ohlins มานะครับ ลูกค้านำมาส่งที่ร้านนะฮะซ่อมนะฮะเป็นของ Yamaha Fino นะครับ นานๆก็จะได้เห็นสักทีหนึ่งนะปกติก็ไม่ค่อยมีใคร ลงทุนขนาดนี้ ผมเห็นครั้งสุดท้ายที่เขาเอามาเซลล์ราคาดีงามมากนะครับ ตัวหนึ่ง เห็นเขา clearance นะราคาไม่ถึงหมื่น ไม่รู้ว่าอันนี้อยู่ใน ล็อตที่ clearance หรือเปล่า ถ้าซื้อตอนนี้ผมว่าก็คงราคาคงคงพุ่งขึ้นไปอีกนะ เพราะช่วงหลังๆเนี่ยของทุกอย่างขึ้นราคาหมดนะแม้กระทั่ง ไวเดก็ขึ้นราคานะฮะ อันนี้ก็มาซ่อมนะครับด้วยการรั่วซึม ก็ถอดสปริงออกนะครับ อันนี้ก็มีรอยคราบน้ำมันนะที่รั่วนะนี่ก็เป็นยางกันกระแทก คิดว่าน่าจะไม่เคย service มาก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนโช้คนะครับ ที่เรา ถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือเราก็สามารถที่จะรื้อได้ทั้งห้องแก๊สแล้วก็ห้องน้ำมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ห้องแก๊สไม่รั่วนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ห้องน้ำมันนะครับ น้ำมันโช้คนะครับ จะเห็นได้ว่าแตกต่างกันนะครับ ชัดเจนนะครับ เก่ากับใหม่ในขนาดรั่วไปแล้วนะครับ ก็ยังเยอะอยู่นะครับ การทำโช้คเนี่ยก็ใช้น้ำมันโช้คเท่านั้นนะครับ โช้ค Ohlins ก็ควรจะใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับ ส่วนโช้คอื่นๆผมไม่ได้รับทำนะครับ ก็อย่างพวกโชว่าอะไรพวกนี้มาเนี่ย ก็โชว่าไม่มีน้ำมันของตัวเองใช่ไหมเราก็ใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับ แบรนด์อื่นบอกเลยราคาไม่ค่อยคุ้มที่จะซ่อมนะครับ ซ่อมไปก็อาจจะไม่ค่อยว้าวนะครับ ก็จะพยายามให้มุมมองกับเจ้าของโช้คนะครับ ผมไม่ได้ว่าทุกคนที่ใช้โช้คอยู่ต้องมาซ่อมกับผมไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ บางอันซ่อมไม่คุ้มจริงๆนะครับ อย่างโช้ค Ohlins เนี่ยมูลค่าค่าตัวเขาเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยข้างหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาท ก็ซ่อมคุ้มนะครับ เพราะว่าราคาค่าซ่อมผมเนี่ยอยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาที่จะซ่อมอันนี้นี่เราซ่อมไปถึงเราประกอบไปถึงเนี่ยเออมันก็คือโช้คใหม่ดีๆนี่เองนะครับ นุ่มนวลนะครับนี่เป็นโช้คที่เราซ่อมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันการปรับ แค่จังหวะ compression อย่างเดียวนะ ไม่มี rebound จะทำการ test ด้วยการกดลงไปนะครับ อันนี้เป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ต้นเล็กก็ยังพอกดไหวนะครับ พอปล่อยมือนะครับ โช้คมันก็จะยืดตัวขึ้นเอง เพราะว่าโช้คมีแรงดันนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับค่า compression นะที่มีค่ามากขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูความต่างกันระหว่างที่เราเปิดสุดกับปิดสุดนะครับ จะเห็นได้ว่าโช้คจะยืดตัวขึ้นช้า นะครับ กว่าจังหวะที่เราเปิดหมดนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ ประกอบสปริงก็พร้อมส่งกับเจ้าของได้นะครับ สนใจก็ส่งมา service กันนะครับ การ service โช้ค Ohlins เนี่ยจะต้องใช้น้ำมันโช้ค Ohlins นะครับ ถ้าเราใช้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งราคาถูกกว่า สิบ เท่าตัวนะครับคุณภาพโช้คจะไม่เหมือนเดิมนะฮะความนุ่มความอะไรมันจะไม่เหมือนเดิม แล้วก็ การหล่อลื่นนะครับ ภายในนะครับ มันก็จะทำได้ไม่ดีเท่าน้ำมันโช้ค มันจะสึกหรออย่างรวดเร็ว ถ้าคุณไปเห็นแก่ของถูกนะครับ ของราคาหลักพันอยู่ๆจะให้ทำราคาหลักร้อยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราเห็นแก่ราคาถูกเราไปโดนน้ำมันไฮดรอลิกโช้คแข็งกระด้างภายในสึกหรอนะครับ กลายเป็นโช้คที่ บอบช้ำนะครับ แก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ โช้ค Ohlins เป็นโช้คที่พรีเมียมระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นดูแลรักษาดีๆนะครับ ใช้แล้วส่งมา service นะฮะสองปีเลย สองหมื่นโลนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ที่ภายในจะสึกหรอนะครับ แต่อันเนี้ยโชคดีที่ว่าภายในเนี่ยมันยังไม่สึกหรอนะครับ ทั้งตัวผนังกระบอกแล้วก็ตัวลูกสูบโช้คนะครับ ทำงานช่างก็ต้องเอ๊ะบ้างนะครับ อยู่ๆทำราคาต่ำกว่าทุนมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service นะครับโช้ค Ohlins Yamaha Fino นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ